มาแล้วกับถังป๊อปคอร์นจากเรื่อง Thunderbolts ครับผมจากค่าย Major อันนี้คือ Red Guardian Tin Bucket Set นะครับ ถังป๊อปคอร์น tin tub นะครับ เป็นลาย Red Guardians นะ protecting you from boring evening แล้วก็จะมีหมวกของ Red Guardian มาให้แบบนี้อีกหนึ่งชิ้นครับผม ตกใจมากไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดเป็นเหมือน1ต่อ1เลยนะครับ นี่เลยรายละเอียดของหมวกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ วัสดุก็ทำจากพลาสติกนะครับผมทำสี detail ลงมาถือว่าใช้ได้เลยนะ มีตัวหมุดทองทองใส่มาด้วยนะครับ ลายตะคงตะข่ายนะ เล่น weathering สีดำนี่มีตัวหนังสือแกะมาด้วยนะข้างหลังสวยเลยนะครับผม detail ถือว่าว้าวเลย แล้วเราก็สามารถเอาหมวกอันนี้ไปครอบกับถังป๊อปคอร์น tin tub เปิดฝาด้านบนหมวกครับ แล้วก็กินป๊อปคอร์นได้นะครับ และอย่างที่บอกครับขนาดมันคือ1ต่อ1เลยครับ เอามาใส่เล่นได้นะครับแบบนี้นะ ใครสนใจก็ไปจัดกันได้แล้วที่หน้าโรงหนังเมเจอร์นะครับ แล้วก็ไปใส่ดูหนังกันวันที่ 1 พฤษภาคมนี้กับ Thunderbolts